เพราะฉะนั้นลักษณะของนิยามห้าที่พระพุทธเจ้าตรัสอุตุวัตถุและพลังงานต่างๆนะพัฒนามาเป็นพีชะ นะเป็นจิต เป็นจิตนิยามมีการคิดพูดทำ นะที่สั่งสมเป็น ธรรมนิกรรมนิยามเป็นวิบากดีร้าย นะมีการมีความรู้สึกมี ความคิดต่างๆนะมีการคิดพูดทำแล้วก็สั่งสมเป็นวิบากดีร้ายจนเป็น นะทีนี้ก็เรียนรู้วิบากดีร้ายแจ่มแจ้งชัดเจนขึ้นไป นั่น ได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรมก็จะเกิดธรรมนิยามขึ้นมาเรียนรู้ธรรมะให้แจ่มแจ้ง นะเข้าใจเรื่องกรรมให้แจ่มแจ้ง ธรรมะระดับโลกียะเป็นอย่างไรระดับโลกุตระเป็นอย่างไรก็เรียนรู้ให้แจ่มแจ้งพัฒนาจนเป็นโลกุตระ นะ ก็จะเข้า เรียนรู้อย่างเข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งเลย นะ กรรมในการ นะกรรมในการอยาก ได้ดังใจหมาย มันมีวิบากร้ายอย่างไร นะไม่อยากได้ดังใจหมายมันดีกว่าอย่างไร ก็เรียนรู้ให้แจ่มแจ้งรวมทั้งสิ่งที่แต่ละชีวิตได้รับกระทบณปัจจุบันนั้นเกิดจากอะไร อ๋อเกิดจาก นะกรรมดีชั่วในอดีตและปัจจุบันอย่างละหนึ่งส่วนสังเคราะห์กันอย่างนี้เป็นต้นก็เรียนกรรมนิยามให้ชัดพัฒนาเราจะเป็น ลักษณะของเป็นพีชนิยาม นะจากจิตตนิยามก็เป็นจิตตนิยามที่บริสุทธิ์จากกิเลสและก็เป็นสภาพของพีชนิยามแต่มีความสามารถมากกว่าพีชนิยาม สภาพหลายอย่างก็เหมือนพีชนิยาม นะสภาพดีๆหลายอย่างเหมือนพีชนิยามแต่มีความสามารถมากกว่าพีชนิยามเพราะเราเป็นจิตตนิยาม นะ เราก็เข้าใจแจ่มแจ้งถึง สภาพพีชนิยาม สภาพพืช จนถึงที่สุดแล้วเราจะไม่อยู่ในโลกแล้วเราก็ ทำตัวเป็นอุตุนิยามนะแตกสลายสูญไป ไม่ต้องมาเกิดอีกนะไม่ต้องรับรู้อะไร นะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดับสูญ นะสลายจิตตนิยามทิ้งไปเลยนะกลายเป็นอุตุนิยาม นะกลับคืนสู่ดินน้ำลมไฟอย่างนี้เป็นต้นนะเนี่ยนิยามห้าเนี่ยเราก็ทำความเข้าใจให้ดีแล้วก็จะเข้าใจ ลึกซึ้งหลายแง่หลายเชิง นะ จากอุตุวัตถุและพลังงาน มาสังเคราะห์กันพัฒนาเป็นพีชะเป็นพืชพัฒนาต่อเป็นสัตว์ นะ เป็นจิตตนิยาม นะมีกรรมนิยามแล้วพัฒนาจนถึงธรรมนิยามแล้วก็สูงสุดขึ้นสู่สามัญไล่ย้อนกลับมาจนถึงอุตุนิยาม ซ้อนกลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้ นะ ก็ทำความเข้าใจให้ถูกต้องปฏิบัติให้ถูกตรงชีวิตก็พ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับนะ อ่ะก็เรียนรู้นี่แหละนะ อาหารสี่ อาหารที่เป็นหนึ่งในโลกทั้งอาหารที่เป็นรูปธรรม นะแล้วก็อาหารที่เป็นนามธรรมนะอาจารย์ก็อธิบายนะอาหารสี่ ในปุตตมังสะสูตรนะก็อธิบายให้พี่น้องได้ มารับฟังกัน เอาเรามาเรียนต่อในญาณเจ็ดพระโสดาบันหรือ นะ ทิฏฐิที่เป็นนิยยานิกธรรม นะ พระไตรปิฎกเล่มที่สิบสองข้อที่ ห้าร้อยสี่สิบสาม นะ เมื่อวานเราก็ได้เรียนรู้ไปหนึ่งข้อนะ ญาณข้อที่หนึ่ง นะเมื่อวานก็เรียนรู้ญาณข้อที่หนึ่งไปนะ ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบสองข้อที่ห้าร้อยสี่สิบสามเป็นญาณข้อที่หนึ่ง นะอ้าวอ่านซ้ำทวนไปอีกที นะไม่รู้จะอดได้เปล่าที่จะไม่อธิบายกะว่าจะอ่านไปผ่านๆแล้วก็จะไปข้อที่สองที่สามนะแต่อ่านทุกทีก็อธิบายทุกที อธิบายทุกทีก็เติมเต็มไปทุกที <laughs> ทั้งทบทวนทั้งเติมเต็มไปทุกทีเลย อ้าวไม่เป็นไรนะอ่านซ้ำทวนไปได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น นะวันก็ไปต่อกันอีกวันต่อไป นะเรื่องที่สิบสองข้อที่ห้าร้อยสี่สิบสามทิฏฐิที่เป็นนิยยานิกธรรม ทฤษฎีความรู้ความเห็นความเข้าใจ ที่เป็นธรรมที่เที่ยงต่อความพ้นทุกข์เที่ยงต่อการตรัสรู้ ดูกระภิกษุทั้งหลายก็ทิฏฐิอันไกลจากกิเลสเป็นข้าศึกเป็นนิยยานิกธรรมนำออกซึ่งบุคคลผู้ทำตามนั้นเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบเป็นไฉน ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ไปสู่ป่าก็ดีไปสู่โคนไม้ก็ดีไปสู่เรือนว่างเปล่าก็ดีแปลว่าไปสู่ที่ไหนที่ไหนก็ตาม ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าเรา <coughs> มีจิตอัน ปริยุทธานกิเลสใดกลุ่มรุมแล้วไม่พึงรู้เห็นตามความเป็นจริง ปริยุทธานกิเลสในภายในนั้นที่เรายังละไม่ได้มีอยู่หรือหนอนะ เนี่ยจะชัดเจนนะคำว่าปริยุทธานกิเลสในภายในมันอยู่ข้างในมันไม่แสดงออกทางกาย นะโดยปกติก็ไม่แสดงออกทางวาจาด้วยนอกจากมันแรงจนน็อตหลุดนะ บางคราวนะเท่านั้น นะมันมีอยู่ในใจยังมีอยู่หรือหนอ นะที่เรายังไม่รู้เห็นตามความเป็นจริงไม่รู้จักวิปลาสสี่ไม่รู้จักไตรลักษณ์อย่างแจ่มแจ้งยังมีอยู่ไหม มันยังเป็นเหตุแห่งทุกข์อยู่ ดูกระภิกษุทั้งหลายถ้าภิกษุมีจิตอันกามราคะกุ้มรุมก็ชื่อว่ามีจิตอันปริยุทธานกิเลสกุ้มรุมแล้วเที่ยว นะ อันนี้ก็การใคร่เสพในชั่วหรือในดีนะ ในประเด็นไหนประเด็นไหนก็ว่าไป นะอยากได้ดังใจหมายถ้าได้แล้วสุขใจชอบใจถ้าไม่ได้แล้วทุกข์ใจไม่ชอบใจเนี่ยมันอยากได้ดังใจหมายในด้านชั่วด้านดีแง่ไหนเชิงไหน นะ อันนี้ ก็ชื่อว่ามีจิตอันปริยุทธานกิเลสกุ้มรุมแล้วเที่ยว มีจิตอันพยาบาทกุ้มรุม นะความชิงชังรังเกียจ นะความอาฆาตพยาบาทโกรธชิงชังรังเกียจ อึดอัด รำคาญ ไม่ชอบใจไม่ถูกใจแง่ไหนเชิงไหนก็แล้วแต่ก็ชื่อว่ามีจิตอันปริยุทธานกิเลสกุ้มรุมแล้วเที่ยว มีจิตอันถีนมิทธะกุ้มรุมนะถีนมิทธะนี่ก็ การความหดหู่เสื่องซึม นะจนที่มันไม่ได้ดังใจหมายนั่นแหละแง่ไหนเชิงไหนก็แล้วแต่ก็ชื่อว่ามีจิตอันปริยุทธานกิเลสกุ้มรุมแล้วเที่ยวนะมีจิตอันอุทธัจจะกุกุจจะกุ้มรุมนะอันนี้มันเป็นความฟุ้งซ่านรำคาญ นะจะแง่ไหนเชิงไหนก็แล้วแต่ นะที่มันไม่ได้ดังใจหมายมันอยากได้ดังใจหมายมันยังไม่ได้ดังใจหมายก็ตัวโห ฟุ้งซ่านรำคาญเลยนะอึดอัดฟุ้งซ่านรำคาญ นะก็ชื่อว่ามีจิตอันปริยุทธานกิเลสกุ้มรุมแล้วเที่ยว มีจิตอันวิจิกิจฉากุ้มรุมนะความลังเลสงสัย ว่าพุทธะดีจริงไหมกิเลสน่าจะดีกว่านะนะนี่เอาย่อๆอย่างนี้ชัดๆเลยนะมันมีตัวลังเลสงสัยอยู่ว่า แหมพุทธะไม่น่าจะดีเท่ากิเลสกิเลสน่าจะดีกว่าพุทธะ แต่อย่างหนึ่งก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะพุทธะก็น่าจะดีกว่านะแต่น้ำหนักมันตรงๆไปในทางกิเลส กิเลสก็น่าจะดีกว่า น่า ชั่งน้ำหนักแล้วกิเลสน่าจะดีกว่านี่แหละมันก็ลังเลสงสัยอยู่เนี่ยโลเลลังเลอย่างเงี้ยน่ามีจิตอันวิจิกิจฉากุ้มรุมก็ชื่อว่ามีจิตอันปริยุทธานกิเลสกุ้มรุมแล้วเที่ยวนะ เป็นผู้ขนขวายในการคิดเรื่องโลกนี้นี่ยังพยายามปรุงแต่งที่จะเสพกิเลส นะในแง่นั้นเชิงนี้อยู่นะยังมีตัวดึงดึงที่จะให้ไปเสพกิเลสขนขวายมันยังกระตือรือร้นมันยัง ยังอยากเสพกิเลสแง่นั้นเชิงนี้อยู่ นะโลกนี้คือโลกเสพกิเลสโลกผิดศีลนี่แหละมันยังมี ความอยากเสพผิดศีลอยู่ นะอยากเสพกิเลสอยู่แง่ไหนเชิงไหนก็แล้วแต่ก็ชื่อว่ามีจิตอันปริยุทธานกิเลสกุ้มลุมแล้วเที่ยวเป็นผู้ขนขวายในการคิดเรื่องโลกหน้านะ โลกหน้าเนี่ยก็นี่แหละนะยังขนขวายที่ ที่จะไปถึงโลกหน้าโลกโลกุตระโลกพุทธะโลกพ้นทุกข์ขนขวายที่จะไปแต่ไปแบบมันมีกิเลสซ้อน มันเป็นแบบใจร้อน อภิชปาตัณหาล้ำหน้านะมันใจร้อนอยากได้เร็วๆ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 หรือได้โลกหน้ามาบางส่วนแล้วได้ดีบางอย่างมาแล้วได้โลกหน้าบางอย่างมาแล้ว นะคือได้อนัตตาได้ความพ้นทุกข์บางอย่างมาแล้ว นะมันก็ยังมีทุกข์ซ้อนอยู่ในความพ้นทุกข์นั้น เรียกว่าอัตตาซ้อนอยู่ในอนัตตา นะ ถ้าเป็นดีทั่วๆไปเหตุการณ์ดีๆทั่วไปเป็นอัตตายึดตัวนั้นก็เป็นอัตตาซ้อนอัตตา ถ้าอยากให้เกิดดีแบบทั่วๆไปเป็นอัตตาซ้อนอัตตาขึ้นไปเป็นทุกข์อีก นะถ้าเป็นอนัตตาแล้วล้างกิเลสตัวนั้นได้แล้วแต่มันยังมีตัวยึดซ้อนอยู่ในนั้น ยึดตัวยึดตัวอยากในแง่เชิงต่างๆซ้อนอยู่ นะก็เรียกว่า อนัตตานะอัตตาที่ซ้อนอยู่ในอนัตตา อัตตาตัวตนของทุกข์ที่มันซ้อนอยู่ในอนัตตามันเป็นตัวยึดดีถือดีหลงดีที่ซ้อนอยู่ เช่นอยากให้คนเห็นด้วยอยากให้คนเข้าใจอย่างนี้เป็นต้น นะอยากให้คนทำตาม นะอยากให้คนสนับสนุนไม่อยากให้คนต่อต้าน นะอยากให้คนได้ประโยชน์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะมากๆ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 เสร็จแล้วพอไม่ได้แล้วก็ทุกข์ใจ ในแง่เชิงต่างๆที่มันซ้อนอยู่ในนั้นนะนะ มันไม่เบิกบานไม่แจ่มใสเมื่อไม่เกิดดังใจหมายในแง่เชิงต่างๆอันนี้ก็เป็นผู้ขนขวายในการคิดเรื่องโลกหน้าตัวเองได้โลกหน้ามาส่วนหนึ่งแล้วมันก็ยังมีทุกข์ซ้อนอยู่ ไม่ได้ล้างทุกข์ที่มันซ้อนอยู่ในโลกหน้าที่ตัวเองได้มาแล้วนั้นนะ <coughs> มันก็มี โลกหน้าอีกอันหนึ่งที่ซ้อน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 ขึ้นไป มันมีโลกหน้าซ้อนโลกหน้าอีกที <laughs> เขาเรียกว่าโลกหน้าซ้อนโลกหน้ามันซ้อนซ้อนซ้อนนะ อัตตาซ้อนอยู่ในอนัตตาหรือในอุเบกขานั้นที่เราทำได้แล้วก็ชื่อว่ามีจิตอันปริยุทธานกิเลสกุ้มรุมแล้วเที่ยว เมื่อมันไม่ได้ดังใจหมายสะสมไปมันก็จะและเกิดขัดใจทะเลาะวิวาททิ่มแทงกันและกันโดยหอกคือปากอยู่ <laughs> หอกปากก็จะเสียบกันแทงกันเพราะมันไม่ได้ดังใจหมายเพราะว่ายังกำจัดกิเลสได้ไม่หมดนะ มันมีกิเลสตัว ต้นที่ต้องล้าง นะตัวนั้นตัวตรงๆนั่นกับตัวซ้อน ที่ยังล้างไม่ได้ยังตามรู้ไม่ได้ มันก็เลยทะเลาะกันด้วยหอกคือปากอยู่ แต่แม้ทะเลาะกันอย่างนี้ก็จะไม่ทำร้ายกันถึงขั้น ลงมือทางกาย ไม่ถึงขั้นลงมือทางด้านร่างกาย ด้านกายนี่ไม่ทำร้ายกัน นะแต่จะมีหอกปากสายตาลีลานะที่มันยังอดไม่ได้มันไม่ได้ดังใจหมายมันเสียบแทงกันและกันอยู่ นะเมื่อทุกข์เกินทนแล้วก็โอ้โห ทุกข์เกินทนใช้วิบากหมดไปแล้วนะ ทำความดีกับหมู่มิตรดีนะพิงเชือกอยู่กับหมู่มิตรดี ทำความดีอยู่กับหมู่มิตรดีนี่แหละนะสานพลังกับหมู่มิตรดีนี่แหละ นะมาอยู่รวมกันได้ก็มามาไม่ได้ก็สานพลังกันหรือติดตามข่าวคราวข้อมูลและภาคเพียรปฏิบัติตามเอาความรู้นั้นพึ่งตัวเองแล้วก็คุณช่วยเหลือผู้อื่นก็เท่ากับได้สานพลังกันนี่แหละ นะ พอทุกข์เกินทนนะ ใช้วิบากชุดหนึ่งหมดไป นะพลังความดีที่ทำมาก็จะออกฤทธิ์แหละ นะพลังความดีที่ทำมาจะออกฤทธิ์ นะให้ได้เข้าใจธรรมะ นะเมื่อติดตามฟังธรรมะเติมเต็มปัญญาเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเติมเต็มข้อมูลที่ถูกต้องเข้าไปเรื่อยๆ ก็จะเอาข้อมูลที่ถูกต้องนั้นมาชำระทุกข์ชำระกิเลสก็พ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับแต่ละเรื่องแต่ละประเด็นไป พ้นทุกข์ไปก็สงบไปก็พึ่งตัวเองและช่วยช่วยผู้อื่นให้พ้นทุกข์ไปสงบไป นะ สงบไปก็จะมีคนใหม่มาแทนนะเรามีบารมีมากขึ้นแล้ว ก็จะมีคนใหม่มาแทนมาทำแบบเก่านั่นแหละนะคนใหม่ <laughs> น้องนุ่งของเราก็จะมาแทนนะ มายืนตำแหน่งที่เราเคยอยู่นั่นแหละนะแทนเราก็เลื่อนสงบไปผาสุกไป นะเราก็ต้องช่วยน้องนุ่งต่อไปนะก็อย่างนั้นนะก็ช่วยกัน มันก็เกิดเป็นสังคมที่สงบสุขที่สุดแล้วล่ะนะ นี่แหละคือความสงบสุขที่สุดแล้วก็มีผู้ที่ทำความสงบสุขได้สมบูรณ์ที่อยู่สูงแล้วก็อยู่รองลงมารองลงมาจนถึง ผู้ที่ได้ความสงบบางส่วน นะแล้วแต่ก็ยังไม่สงบอยู่บางส่วน นะยังทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกคือปากอยู่นะ นะปากสายตาลีลาอยู่เป็นข่าวคราวก็เป็นธรรมดา ก็นั่นแหละเป็นสังคมที่สงบสุขที่สุดแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสรู้อย่างนั้น สงบสุขกว่านี้มันไม่มีแล้วอ่ะมันดีที่สุดแล้วอย่างเงี้ยดีที่สุดแล้วมันไม่มีแล้วสังคมไหนที่สงบกว่านี้ชนิดไม่มีหอกปากเสียบกันนี่มันไม่มีมันไม่มีสังคมที่จะไม่มีอันนี้ นะแย่ที่สุดแล้วจะเรียกว่าต่ำที่สุดแย่ที่สุดแล้วก็ ก็เท่านี้แหละ รุนแรงที่สุดแล้วก็แค่ มีความเห็นที่แตกต่างกันขัดแย้งกันแล้วก็ทิ่มแทงกันแล้วกันโดยหอกคือปากเนี่ย นี่เลวร้ายที่สุดแล้วจะว่าเลวร้ายก็เลวร้ายที่สุดแล้ว ก็เลวร้ายที่สุดอย่างนี้ก็ถือว่าสงบที่สุดแล้ว เพราะไม่ได้ทำร้ายกันทางกายทางกายนี่ไม่ทำร้ายกันนี่มันยอดเยี่ยมอย่างนี้แหละ ทางกายไม่ทำร้ายกันแค่หอกปากทำร้ายกันเนี่ยเขายังชั่วไหมดีกว่าดีกว่าทั้งปากทั้งกายไหม เออก็ดีกว่าเนาะ ดีกว่ากายทำร้ายกันโอ้แต่มันโหดเกินไปนะมันโหดเกินไป นะมันละเมิดศีลห้าแล้วมันโหดเกินไปมัน โอ้วุ่นวายเกินไปทรมานเกินไปทุกข์เกินไปแย่เกินไป นะมันแย่เกินไป ตอนนั้นนะ เป็นสังคมที่ไม่สงบสุข นะเป็นความวุ่นวายแต่มาสู่พุทธะเนี่ยแย่สุดก็แค่หอกปากสายตาลีลาแค่นี้แหละอื่นจากนี้ไม่มีหรอก นะไม่แรงไปกว่านี้อย่างนี้เป็นต้นมีแต่พัฒนาไปสู่ความ ไม่แรงไปเรื่อยๆนะพอมีน็อตหลุดอย่างนั้นบ้างก็ถือว่าสงบสุขที่สุดแล้วล่ะนะเป็นธรรมดาเป็นปกติแล้วก็พัฒนาขึ้นไปให้สงบไปก่อนนั้นก่อนนั้นก็กำจัดกิเลสได้วิบากหมดปัญญามานะอยู่กับหมู่มิตรดีขยันฟังธรรมขยันทำความดี ฟังธรรมสนทนาธรรมไปทำความดีไป นะกุศลออกฤทธิ์เต็มที่ก็ นะ ได้ความรู้นั่นก็ชำระกิเลสตัวนั้นไป นะเพราะฉะนั้นตัวขัดใจนั่นก็ ถูกชำระไปชำระไป นะ มันก็จะหมดความทิ่มแทงกันและกันด้วยหอกคือปากไปในคนนั้นคนนั้นก็หมดไปสงบไปพ้นทุกข์ไปผาสุกไป นะอย่างนี้เป็นต้นก็พ้นทุกข์ไปผาสุกไป เป็นทีละประเด็นทีละประเด็นไป จนพ้นทุกข์ทุกเรื่องในที่สุด เป็นอย่างนี้ นะนี่คือสังคมที่ สงบสุขที่สุดดีที่สุดที่พระพุทธเจ้าตัดเขตว่าในเขตของพุทธะเป็นอย่างนี้ ถ้าหยาบกว่านี้เลวร้ายกว่านี้ไม่ใช่พุทธะ <coughs> คิดนี้เท่านั้นแหละที่เป็นพุทธะ แล้วก็มีอย่างนี้ตลอดกาลนาน นะ อ้าวพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าและเกิดขัดใจทะเลาะวิวาททิ่มแทงกันและกันด้วยหอกคือปากอยู่นะในผู้ที่ลดยังไม่ได้นะในผู้ที่พัฒนาขึ้นมานะ เป็นลำดับลำดับ นะแต่ก็ไม่ทำร้ายกันทางกายก็ชื่อว่ามีจิตอันปริยุทธานกิเลสกุ้มรุมแล้วเที่ยวนะ ภิกษุนั้นย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่าเรามีจิตอันปริยุทธานกิเลสใดกุ้มรุมแล้ว ไม่พึงรู้เห็นตามความเป็นจริง ปริยุทธานกิเลสในภายในนั้นที่เรายังละไม่ได้ไม่ได้มีเลยนะ จิต เรา ตั้งไว้ดีแล้วนะคืออ่านกิเลสที่มันเหลืออยู่ในภายในนั้นแล้วก็กำจัดออกไปจนมัน หมดไปนั่นเองก็เห็นไหมล่ะได้ความพ้นทุกข์ไปจิตก็ตั้งไว้ดีแล้วนี่ละดีของพุทธะตั้งไว้ดีแล้วถูกต้องแล้วตั้งไว้ในความพ้นทุกข์อย่างเงี้ยดีแล้วหมดอยากได้ดังใจหมายพอกำจัดสุขทุกข์ นะชอบชังดูดผักรักเกลียดแบบกิเลสได้ นะก็หมดอยากหมดยึดมั่นถือมั่นก็หมดทุกข์ไป นะ พอหมดทุกข์แล้วจะยึดอะไรที่ควรยึดก็ยึดจะวางอะไรที่ควรวางก็วางจะ จะเอาประโยชน์ในแง่ไหนเชิงไหนของเหตุการณ์ที่กระทบเข้ามาก็เอาประโยชน์ได้ แล้วก็เข้าสู่อุเบกขาได้อีก นะนี่คือสัจจะของพุทธะ นะจิตเราตั้งไว้ดีแล้วเพื่อตรัสรู้สัจจะทั้งหลาย นะเป็นจิตที่ดีที่สุดเป็นอย่างนี้นิยามที่หนึ่งเป็น อริยะเป็น โลกุตระไม่ทั่วไปกับพวกปุถุชนอันภิกษุนั้นบรรลุแล้วนะนี่แหละผู้บรรลุแล้วจะเป็นอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นนี่บางที โอ้ถ้าเราพัฒนามีบารมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นก็อย่าหลง อย่าหลงโง่นะอย่าหลงโง่เอ๊ะทำไม คนนั้นคนนี้มาอยู่กับเราหน้ารำคาญอย่างนั้นอย่างนี้นะเอาก็เราพัฒนาสูงขึ้นแล้วก็ต้องส่งโจทย์อันพอเหมาะมานะเออเราแบกภาระได้มากขึ้นแล้วเขาก็ส่งภาระอันพอเหมาะมา เราแบกยังไม่ได้เขาก็ยังไม่ส่งมามากหรอกนะ นะพอเราแบกได้มากขึ้นมากขึ้นมีบารมีมากขึ้นก็ก็ส่งมาอย่าไปแปลกใจเลยโอ้ยส่งคนบ้าบ้าบอบออย่างนั้นอย่างนี้มาให้เราส่งมาทำไม นะอะไรอย่างนี้นะส่งดีๆมาหน่อยก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะโอ้ยเขาก็นะมันก็มีบารมีมากขึ้นแล้วเขาก็ส่งมาหลากหลายลีลานะให้เลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งนะ <laughs> เนี่ยนั่นเชิงนี้ คนดีๆเขาก็ส่งมาด้วยไม่ใช่หรือนะคนดีๆก็มีไม่ใช่เหรอหมู่มิตรดีก็มากขึ้นมากขึ้นมีความสามารถเนี่ยนั่นเชิงนี้ก็มากขึ้นนี่แหละความสมบูรณ์เสร็จแล้วเป็นไงพอมีคนดีๆมีความสามารถเนี่ยนั่นเชิงนี้มากขึ้นเป็นไงเขาก็ส่งคนพร่องๆเนี่ยนั่นเชิงนี้มานะให้มันสมดุลเอ้าก็มีแต่คนมีความสามารถแล้วจะให้อยู่แต่กับคนมีความสามารถโอ้มันจะได้ฝึกอะไรแล้ว นะฮะจะฝึกอะไรอ่ะ มันจะไปเก่งอะไรใช่ไหมมันก็ต้องเจอโจทย์ยากๆโอ้โหประเทศพัฒนายากจังเลยนะโอ้โหช้าจังเลยยากจังเลยคนอื่นเข้าไปปึ๊ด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 อันนี้ไม่ไปไม่มาเลยเพอเพอดูท่าจะอีกหลายชาติอะไรอย่างเงี้ยนะ เออนั่นแหละเขาก็ให้เราได้ฝึกใจเย็นข้ามชาตินะแต่คนเหล่านั้นก็ไม่ทำลายทำลายอะไรเราหรอกนะเขาก็ไม่ได้ทำลายทำลายเราหรอกแค่เขาเงอะงะเงอะงะอยู่งั้นนะเงอะงะของเขาไม่ถูกใจเรางั้นนะนะบางทีก็ขัดใจเรานะ เขาก็ไม่ทำลายเราหรอกเขารักเราด้วยนะดูท่าเขารักเราด้วยนะมีแต่เรานี่แหละจะทำลายเขา ดูท่าอดไม่ได้ก็แหมทำลายเขาไม่ได้ลงมือทำลายหรอกปากปาก ปากสายตาลีลาจะไปทำลายเขาเอาสินะ นะ นะเออนะ เขาไม่ทำร้ายเราหรอกเขาก็รักเรานั่นแหละเขาอยู่กับเรานั่นแหละแต่เรานี่แหละมัน แหมมันรำคาญมันไม่เข้าใจ นะว่าเขาคือน้องเรา นะลูกหลานเลนโลนเราที่เราจะพัฒนาเขาขึ้นไป เขาก็ได้ทีละน้อยทีละน้อยขึ้นไปเท่านั้นเองนะ นะเออเขาเข้าใจดีๆนะ แล้วก็เรามีบารมีมากขึ้นก็ต้องมานะมาทดสอบบารมีของเรานะ เออเราก็ปฏิบัติช่วยเข้าไปเท่าที่ช่วยได้ นะฮะโอ้ กว่าเขาจะได้มาอยู่กับเราอย่างนี้มันก็เขาก็ต้องพัฒนาตัวเองไม่เบาเหมือนกันนะต้องทำความดีไม่น้อยเลยนะ ก็จะได้มาพบมาเจอเรามาอยู่กับเราเนี่ยไม่ง่ายเลยนะเขาก็บำเพ็ญอย่างดีมาเลยนะอ้าวก็นั่นแหละ นะ ก็เข้าใจให้ดีกันแล้วกันนะจะมีโจทย์ที่ยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นนะตามบารมีของเราแต่นั่นแหละเหมาะสมที่สุดกับเราแล้วจำเอาไว้นะเหมาะสมที่สุดกับเราแล้วจงใช้องค์ประกอบนั้นพัฒนาความรู้ความสามารถของเราให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็ให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นสืบเนื่องต่อไป นะใจเย็นข้ามชาตินะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะพัฒนากันไป เอาละนะได้ญาณข้อเดียวเหมือนเดิมนะ อธิบายวันไหนก็ได้ข้อเดียว นะแต่ก็ได้แง่เชิงเพิ่มขึ้นไหมได้ไหม ได้นะอาจารย์ว่าได้แง่เชิงนั้นเชิงนี้เพิ่มขึ้นนะ อ้าวได้ข้อเดียวก็ข้อเดียว นะหมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสต่อไป เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไรทุกทุกท่าน